คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิง และความเพลิดเพลินของคนที่ชื่นชอบในการเล่นเกมสล็อตเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชม แล้วก็ไม่ได้แนะนำให้เพื่อนๆไปทำตาม ขอเน้นดูเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้น โอเค ไปมันกันเลย go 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 go
โอเคครับเข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยครับ อีกหนึ่งเกมฮะเพื่อนๆที่แม่งโคตรคลาสสิกนะครับเพื่อนๆมานะจัดให้ครับสำหรับนี้นะครับมาเลย อ่านะครับเกมโปรดนะครับเกมโปรดของผมเองฮะเพื่อนๆนะดูอาจจะดูแบบว่าคลาสสิกนิดนึงนะครับเก่าๆนะเพราะว่ามันอันนี้เป็นมันใหม่แล้วนะนะครับ Megaways นะครับเพื่อนๆนี่ของ Megaways นะนี่คือใหม่นะแต่ถ้าเป็นอีกตัวห้า Lion ธรรมดานี่ตัวเก่านะครับ โอเคมาดูกันดีกว่านะครับ จ้าป่ะจ้าป่ะเดี๋ยวดูกัน รู้เรื่อง หกหมุน โอ้โหเรียบร้อยครับจังหวะนี้เรียบร้อยครับ ยับ โอ้โหเพื่อนๆปาด ปาดเพื่อนๆ ฮัลโหล อุ้ยสุด สุดตีนะวันนี้มาแบบสุดตีนะครับ โคตรละห่ำ โคตรละห่ำนะครับต้องใช้คำนี้ว่าโคตรละห่ำฮะ เบนสุดเกินนะครับ ปังไปไหนวะฮัลโหล โอ้โหเพื่อนๆจังหวะนี้นะครับ เหลืออีกห้าหมุนด้วยซ้ำฮะ ออกเกมหนียังได้เลยครับ โอ้โหโคตรแรงนะครับ โคตรได้นะครับบอกเลยโคตรได้ ดูดิ โอ้ ป๊าดเพื่อนๆชื่นชอบเลยนะครับถ้าเจออย่างนี้นะครับบอกคำเดียวว่าไม่อยู่นะครับเพื่อนๆเม็ดสุดท้าย ประมาณนี้นะครับ ยังเดือด ยังเดือด นะครับเปิดเดียวครับยังเดือดนะ โอ้ โห สุด นะครับ โอ้โหนี่กดเอา ปาติโทดูดิ นะครับเพื่อนๆซื้อ feature นะครับซื้อ free spin ที่ สามพัน นะครับตอนนี้ขึ้นมา สองหมื่นแปดพัน นะระยะเวลาไม่ถึงห้านาทีครับเพื่อนๆต้องบอกว่าเข้มข้นนะแต่ต้องขอเน้นย้ำนะครับไม่ได้แนะนำให้เพื่อนๆเล่นตามดูเพื่อความสนุกความบันเทิงเด็กที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะครับไม่ควรรับชมนะครับผมโอเคไว้เจอใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปนี้ขอตัวเพนก่อนนะครับไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับไปละไอ้เบน